นี่นะไม่ใช่นะครูต้อง ติ๊กให้คะแนนก่อน มาป.3/1 เช่นป.3/1 เลขที่1มาครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพักการเช็คชื่อไว้แค่นี้ก่อนนะ นั่นชัยวิทย์บอกง่วงแล้ว ใช่ ก่อนที่จะง่วงเราจะไป เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันก่อนนะ พร้อมไหมพร้อมไหม 1 2 3โอ้โหอย่าเพิ่งสิอ่ะพร้อมนะพร้อมนะฟังเพลงฟังเพลงแล้วก็จดจำสีนะคะทุกคนว่าเขาสอนสีอะไรบ้าง
เรียนค่ะนักเรียนค่ะครูจะสอบสวมรอยเป็นผู้
ไม่ห้อง
ชายละนักเรียนค่ะกรุณามาตั้งใจฟังนะคะตอนนี้ทุกคนมีกี่ดาวคะ
สามดาวค่ะ
3 ดาว
สามดาวค่ะสามดาวค่ะ
ถ้านักเรียน โอเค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 ครู understand แล้วอ่ะตอนนี้เรามีกันกี่คนขอเช็คก่อน14คนดีเลยเหมาะที่จะเล่นเกม14คนครูจะให้หาสิ่งของมา1ชิ้น
คน
สิ่งของ1ชิ้นแล้วทุกสิ่งของชิ้นนี้จะต้องอยู่กับเราตลอดเลยนะ อยู่กับเราตลอดเลยครูเลือกแล้วว่าจะเอาอะไรครูเลือกนี่เลย นี่คือสิ่งของของครูที่จะอยู่กับครูตลอดทั้งคาบเพราะครูจะใช้เรียกสติพวกเธอดีไหม
โอ้หนูเปิดต้นหนักนะ
จ้า ไหนอ่ะครูให้เวลาหา10 วิเยอะไปไหม1ชิ้นเท่านั้น1ชิ้นเท่านั้น
อันนี้
ค่ะ
ผมไม่เห็นเลยอ่ะผมเห็นอยู่กับหนูทั้งนี้
อ่ะครู ทำไมหนูพกหนังสือกันล่ะลูกหนูอยากพกหนังสือเหรอ
สมุดอยู่กับหนูทั้ง
สมุดจะอยู่กับหนูทั้งคาบโอเคครูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงไปสมุดอย่างอื่นได้ไหมแต่ว่าสมุดมันเยอะเกินมีแต่คนเอาสมุดอ่ะ เอาสมุดได้ไหมอย่างอื่นใครมีตุ๊กตาเน่าอะไรก็ได้
เรียนก็ได้ค่ะ
เอาอุปกรณ์1ชิ้นเท่านั้น1ชิ้น เรียนค่ะนักเรียนค่ะกรุณาหยิบสิ่งของ1ชิ้นค่ะ5 4
อันนี้ก็ได้
3 2ค่ะ2ค่ะ
ไม่รู้หรอก
เอาหลังก็ได้คนนะคะหยิบสิ่งของขึ้นมาโชว์ด้วยค่ะว่าสิ่งของของทุกคนนั้นเป็นอะไรเดี๋ยวครูจะไล่เช็คก่อน นะฟังครูอ่ะครูจะถามว่านั่นคือสีอะไรถ้าครูอยากรู้ว่านั่นคือสีอะไรครูควรจะถามเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง อ่ะทุกคนเห็นฝั่งนั้นไหมที่มีภาษาอังกฤษครูแปลให้ทุกคำละ ให้ทุกคนลองเรียงดูว่าได้หรือเปล่า มีเลยนะว่ามันควรจะถามว่ายังไงพิมพ์เลยจ้ะพิมพ์ในซูมเลย พิมพ์ในซูมเลย
สี นั่นไอ อะไร
พิมพ์มาเลยจ้ะพิมพ์มาเลยไหนทุกคน พิมพ์มาให้ครูหรือยัง โอเคโอเค ทุกคนตอนนี้เขียนประโยคที่ถูกต้องลงในสมุดนะ เป็นประโยคคำถาม สมุดอยู่ไหน
สมุดแบบนี้เหรอคะคุณครู
ยังอยู่ไหม ไอสมุดจดต่อจากเมื่อเช้าเลย
ได้เลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูไปจดสมุดคำถามก่อน
โอเคค่ะมาเดี๋ยวครูจะไปเพิ่มในไลน์ให้ทีหลังอ่ะต่อไปประโยคคำตอบ โอเค
คุณครูคะสมุดภาษา
That is ก็คือนั่นก็คือสี that ก็คือนั่นไง
นั่นสิ
ถ้าสมมุติว่าครูอยากรู้ว่านั่นคือสีอะไร เราก็จะต้องตอบว่านั่นก็คือสี
คุณครูแคปไว้ก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวครูจะแคปไว้นะ
ค่ะ
แล้วครูก็ส่งมาด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เมื่อกี้เรารู้วิธีการถาม เรารู้ประโยคคำถามแล้ว แล้วเราก็รู้ประโยคคำตอบแล้ว ต่อไปครูจะให้เราดูว่ามีสีอะไรบ้างที่เราจะได้เรียนกันวันนี้ เหมือนเมื่อเพลงนั้นเลย แต่ว่าจะมีมากกว่า ไปดูสีแรกกันเลย red
Red
โอเค
เรด
เดี๋ยวให้ทุกคน
Red
จดบันทึกลงในสมุด แต่ว่า จดบันทึกลงในสมุดนะ
หน้าต่อจากอันที่คุณครูให้จดเลยใช่ไหมคะ
ให้เขียนลงในสมุดเหรอครับ
ให้เขียนลงในสมุดครับ สมุดคำศัพท์ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเล่นเกม สะกดคำ สะกดคำสี ครูจะเช็คว่าทุกคนสามารถสะกดสีได้หรือเปล่าว่า red สะกดยังไง
เล่มนี้ใช่ไหมคะครู
โอเค
R
no จ้ะไม่มี
R O
e ไม่มี e นะจ๊ะ ไม่มี e B R R ต้องห่อลิ้นนิดนึงนะ
เสร็จแล้วครับ
R โอเค เสร็จแล้วมาสะกดพร้อมกับครูดี้เลยสะกดเป็นกำลังใจให้เพื่อนเร็ว R R ออกเสียงยังไง R ห่อลิ้นนิดหน่อย
B R O W N ครับ
R W เราต้องบอกว่า W
ดับเบิล
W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  น่ะใช้สอนเด็กอนุบาล ตอนนี้เราอยู่ป.3 แล้ว เราต้องพูด W แบบเร็วๆ มันก็จะออกเสียงเป็น W เราต้องเรียนแบบ อัปเกรดB R O W N N โอเคแล้วเราจะรีบจดไปคำต่อไปแล้วเราจะได้ไปเล่นเกมสะกดคำบวกแต้ม
มาแล้วครับครู
โอเคครับผม ต่อไป สีอันต่อไปก็คือ นี่เลย พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังอ๋อยังขวัญข้าวเดี๋ยวก่อนขวัญข้าว เอาลงก่อนเอาลงก่อนอย่าเพิ่งครูยังไม่ได้กดกิ่งเลยยังไม่ได้กดกิ่งเลยอย่าเพิ่งเอาลงก่อนเอาลงก่อนนะเดี๋ยวครูจะนับนะยังดูแล้วว่าได้อย่าเพิ่งแอบดูหรือเปล่าเนี่ย ไหมทองหนูปิดไมค์อ่ะ1 2 3ได้โอเคขวัญข้าวขึ้นก่อน ขวัญข้าวทีมผู้หญิงนะจ๊ะอ่ะทีมหนึ่งทีมหนึ่งทีมหนึ่งสะกดมาเลยเอ้ยขวัญข้าวอยู่ทีมสอง มาครูพร้อมละ
Y E
Y
L
E
L
L L N
O
O
เก็บดู
อะไรนะอะไรนะตัวสุดท้าย
W ค่ะ
เลิศมาก คำต่อไปป้าบพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง1 2 3กดได้ โอ้โหไหมทองขึ้นก่อน แอบรอไว้แน่เลยอ่ะสีเขียวสีเขียวภาษาอังกฤษสะกดยังไงห้ามแอบดูห้ามแอบดูครูเห็นตาเรานะสีเขียวเพื่อนใบได้เพื่อนใบได้ห้ามแอบดู สีเขียวคือ
Green.
green green สะกดยังไง อ่ะหนูปิดไมค์เฉย
G
G
G
N
E ไม่ใช่ R
R อะไรแอบดูแอบดู อะไรอะไรตาอะไรตาอะไร
ดู
อย่านะอ่ะ มีตัวอะไรบ้าง G R N
E
E
C R N
N เหรอ ตัวต่อไป
E
อ่ะ E อ่ะเพื่อนๆทำปากช่วยหน่อยตัวสุดท้ายคืออะไร
A
A เหรออะไรนะ
A
A เหรอ A จริงเหรอ
E ตัวสุดท้าย
green อย่า ตัวอะไรนะ
N N
S
โอเคตัว N green อ่ะไหนออกเสียงอีกรอบนึงสิ green
Green
เลิศมากถ้าใครถามไหมทองชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
งุ่นค่ะ
งุ่นอ๋อเมื่อกี้จำสลับกันอ่ะบวกหนึ่งเดี๋ยวจะเพิ่มหนึ่งดาวให้ต่อไปเดี๋ยวเราทำปากขมุกขมิบช่วยเพื่อนนะ โอ้โหใช่มันต้องเป็นตัว N นะอ้าวทีมผู้หญิงจะช่วยได้แต่ว่าทีมผู้ชายช่วยไปละ โอเคอ่ะงั้นทีมผู้หญิงสะกดช่วยเพื่อนพร้อมกันอีกทีเป็นการแก้มืออ่ะ O R A N G T โอเค เก่งมากงั้นครูก็จะให้ทีมผู้หญิงด้วย ใช่ไหมอ่ะยาดาถามปินปินแล้ว
What color do you like?
Do you like เออ Do you like
Do you like?
เลิศ
I like pink,
I like pink
yellow,
Pink แล้วก็อะไร yellow แล้วก็อะไร
pink, yellow,
ไหนขอดูหน่อย
green.
โอเค
Yellow
green เลิศมากจ้าเลิศจ้า อ่ะทุกคนเดี๋ยวครูจะส่งคะแนนให้ครูส้มนะ วันนี้ขอบคุณมาก บ๊ายบาย เลิกทันเวลาพอดีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณครูนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคจ้า
Again tomorrow ครับ
เอาไว้ tomorrow ละ จ้า
Thank you.